เบลอ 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 เอา เอา เฮ้ย โอ้ย ตำหัวเขาลูกเลย เจ็บปะลูกล่ะ โอ้ย เจ็บ คนไข้มาอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ คุณหมอ คุณหมอเพชรไปตรวจหน่อยลูก ไป คุณหมอเพชรไปตรวจคนไข้หน่อย คนไข้เป็นอะไรมา คนไข้เป็นอะไรมา หนูเจ็บท้องใช่ไหมหนู โอ้ย มีไอพร้อม โอ้ย นอน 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 โอ้ โอ้ คำคิง อ๋อ อ๋อ ดูขาสิคน ไป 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 โอ้ เป็นไข้สิลูก โอ้ คุณหมอเป็นไข้มา โอ้ มารับยาค่ะ มารับยา มารับยาตรงนี้นะคะ มารับยาค่ะ มารับยาหน่อย มา มา รับยานะคะ มารับยาค่ะ รับยาค่ะ มา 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 ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอย
ชื่อพลอย แล้วทีนี้มาเอายาใช่ไหมคะ ตังค์อะค่ะ ตังค์อยู่ไหนคะ โอเค เอาตังค์ทอนค่ะ กลับบ้านนะคะ ไปกินยานะคะ ยาหลังอาหารนะคะ โอ้ย เอา
เนี่ยนั่งมาไหม
เฮ้ย ว้าย หมอจาม
นั่ง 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 เอาหมอ หมอได้ไหน
หมอขา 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 นอนลงค่ะ หมอขา หมอมาให้คนไข้ตรวจหน่อย หมอขา หมอเป็นอะไรมา หมอเป็นอะไรมาคะ ปวดตรงไหนคะ อ๋อ ไอมาเหรอคะ ไอยังไง ไอสิ โอ้ย ไอมา
ไป ไป
ไป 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 คนนี้เป็นไอมา อ้าย คนนี้เป็นอะไรมาคะ คุณหมอ คุณหมอเป็นอะไรคะ เดี๋ยวคนไข้จะตรวจ คุณหมอเป็นอะไรคะ
ไม่
โอ้ ไม่ ปวดหัวเหรอคะ ปวดหัวมาเหรอคะ หรือว่าไอมา ไอสิคะ ไอดู ไอยังไงคะ คุณหมอ คุณหมอไอสิคะ โอ้ย คุณหมอต้องไปกินยาแก้ไอนะ <laughs> คันแข้ว
ไอ ไอ ไอ
ไอมาอีกแล้ว โอ้ย ไอบ่กินยาก็บ่เซาแล้วเนาะ มา อึ๊บ อื้อหือ โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ เป็นอะไรลูก ห่มผ้า ไหวไหม ไหวไหมคะ โอ้ย โอ้ ขึ้นไปค่ะ โอ้ย โอ้ คุณหมอขา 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 มีคนเอาลูกมา เอาลูกไม่สบาย คุณหมอขาไปดูหน่อย เป็นไข้มา โอ้ เอายาให้กินหาย โอ้ หาย โอ้
ไป หมอขา โอ้ย
ขออะไรลูก
นอน นอนไปเลย
เออ นอน นอน นอนลงไป นอนลงไป นอนลงไป
นอน นอน นอนไหม
เอา
นอนไปเลย
นอนพลอย นอนพลอย พลอยนอนลงไป นอนลงไป หมอเพชรไปแล้ว
น่ะ มาเป็นเต็น
มัสยา วางแล้วย่า ย่าโทรกลับไหมล่ะ
โทรกลับอยู่ มันเข้าจักหน่อยไป
เข้าจักหน่อยหน่อยๆ เอายายบี
เอาไม่ใช่พด เออ
คุณหมอ
ไม่
เอา เอามา มา คุณหมอมาเอานี่ นี่ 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 ยายเอาให้ใหม่ คุณหมอนี่ คุณหมอ อ่ะ คุณหมอ อันนี้คืออะไรลูก โน โนไม่ไหน หนูอย่าไปชนโทรศัพท์ยายนะ โนนะ โนนะ โน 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 โน